ครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับวันนี้พาไปดูนะครับหกล้อพ่วงนะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับแม่ลูกก็ตัวดัมนะครับยาวอยู่ที่สี่เมตรสองนะครับลูกจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นะครับยังไงสนใจนะครับตามมาดูกันได้เลยครับผม อ่ะเจ้าของรถไปไหนแล้ว นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคันนี้เป็นรุ่นอ่า forward นะครับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้านะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่นของ Max Torque นะครับความจุกระบอกสูบที่อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะครับแล้วบิดอยู่ที่หกร้อยสามสิบเจ็ดนิวตันเมตรนะครับผมก็แต่งหล่อมาเลยนะครับวันนี้เราก็มา ส่งรถนะครับกับที่ลานน้องเอ็มนะครับ นะฮะเอ็มลานปาล์มนะครับอยู่ที่ไหนครับ
ขนอมวัดใน
อยู่ที่ขนอมนะครับอยู่ที่ขนอมพอดีพอดีไมค์ไม่ได้ติดมาด้วยอาจจะเสียงเบาไปนิดนึง นะครับอยู่ที่ขนอมนะครับก็เปิดกิจการเป็นลานเทปาล์ม นะครับถือว่าเป็นแบบว่า วัยรุ่นสร้างตัว นะครับ พี่เดียมขยับเข้ามานิดนึง ขยับเข้ามานิดนึง ขยับไปอีกขยับไปอีกขยับไปอีก อ่านะครับแล้วก็น้องน้องเอ็มนะครับสอบถามนิดนึงว่าตอนที่ติดต่อพี่นะครับเจอพี่ได้ยังไง
เจอทางออนไลน์
ออนไลน์นะครับ Facebook ไหมหรือว่าช่อง YouTube
อืมก็ดูเรื่อยๆดูทุกช่อง
ดูทุกช่องนะฮะมีหลายช่อง นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตทางเจ้าของรถนะครับรีวิวรถบรรทุกคันนี้หน่อยนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับจะใช้บรรทุกปาล์มเป็นหลัก
ครับ
นะครับทางน้องนะครับก็เลยเลือกเป็นรถบรรทุกหกล้อเพราะว่าพื้นที่ในการเข้าที่จะเข้าไปจอดรถนะครับของลานเทปาล์มค่อนข้างที่จะ มีขนาดจำกัดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตกแต่งอะไรบ้างครับเดี๋ยวพาไปดู เริ่มตั้งแต่นะครับคันนี้นะครับก็มีติดป้าย นะครับเป็นป้ายไม้พิมพ์เป็นนามสกุลนะครับทรงงามนะครับของทางท่านเจ้าของนะครับแล้วก็จะมี มิชลินนะครับมิชลินนี่ก็น้องเขาเลือกเอง นะครับก็ติดอยู่ด้านบนทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็จะมีไฟที่เป็นไฟสปอตไลท์นะครับสองแถวรวมถึง ไฟปานาเด้สิบสองดวงนะครับถ้าเราเปิดกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นขอบสีน้ำเงินด้านในก็จะเป็นสีแดง นะครับแล้วก็มีไฟหน้าหมวกครับเป็นตัวสปอตไลท์นะครับเรียงตามนี้แล้วก็มีฝาครอบด้วยนะครับ ถ้าส่องสว่างนะครับในช่วงเวลากลางคืนเพราะว่า ถ้าเกิดในที่มืดเนี่ยก็สามารถช่วยในเรื่องของความสว่างได้ นะครับ กระจก กระจกนะครับกระจกด้านข้างก็จะเป็นกระจกชุบโครเมียมนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วก็ติดเสาสูง นะครับบวกกับเสาสั้นแล้วก็มีการ เปลี่ยนนะครับแก้มนะครับเป็นแก้มชุบโครเมียมทั้งด้านซ้ายแล้วก็ ด้านขวานะครับใส่ดาบมาครับ นะครับก็จะเห็นดาบแล้วก็จะมีชุบโครเมียมที่ก้านปัดน้ำฝนรวมไปถึงคิ้วใต้กระจกบังลมหน้าด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถแล้วก็มีเปลี่ยนกระจังหน้านะครับปกติจะเป็นสี matte silver นะครับหรือออกสีบรอนซ์นะครับก็นี้คันนี้เปลี่ยนเป็นแบบชุบโครเมียม แล้วก็จะมีกันชนแบบยื่นหน้านะครับย้ำบุตรเสริมความสวยงามให้กับตัวรถ เสาสั้นครับตัวนี้แล้วก็จะมีเสายาว นะครับไฟด้านบนนะครับเต็มชุดนะครับไฟสปอตไลท์นะครับสองแถวบนล่างแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกไฟหน้าผากนะครับ รวมถึงไฟปานาเด้นะครับสิบสองดวง กรอบสีน้ำเงินครับด้านในสีแดงนะครับแล้วก็จะมีมิชลินนะครับ ซ้ายขวาสองตัว นะครับอ่ารอกันเลยทีเดียวนะครับ กันชนแบบยื่นหน้า นะครับรอเหมือนเจ้าของนะ <laughs> นะครับน้องเอ็มลานปาล์มนะครับด้านข้าง นะครับด้านข้างก็จะมีคิ้วกันสาดชุบโครเมียมครับบันไดหัวเก๋งซ้ายขวา นะครับก็สำหรับ เอฟ อาร์ โดยปกติเนี่ย ต้องสั่งพิเศษเสริมเข้าไปนะครับก็จะมีบันไดหัวเก๋งมาให้เรียบร้อย นะครับคิ้ว รีดน้ำกระจกนะครับที่ด้านข้างซ้ายขวาเหมือนกันแล้วก็ ฝาครอบ มือเปิดประตู นะครับ ขอบประตู ซุ้มล้อนะครับแบบเป็นเลี่ยมเลสนะครับแล้วก็ย้ำปักหมุดแล้วก็จะมี อ่า ด้านล่างครับตัวนี้ นะครับก็เป็นแบบสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับล้อปกติก็จะเป็น ยางนะครับขนาด แปดจุดสองห้า นะครับผ้าใบแบบ สิบหก ชั้น
เรเดียนอะไรเลย
นะครับ ก็เป็นยางของ Bridgestone นะครับล้อเดิมนะครับปกติจะเป็นสีดำอันนี้พ่นสี บรอนซ์นะครับน็อตล้อหกตัว นะครับ ทีนี้มาดูตัวดัมบ้างนะครับ ดัมนี้ก็จะมีตะกร้าผ้าใบเป็นสแตนเลสนะครับด้านบน นะครับส่วนโปรหน้าก็จะพ่นเป็นสีน้ำเงินครับอันนี้เป็นสีพิเศษนะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเป็นสีเหมือนสีกากเพชร นะครับสีน้ำเงินสวยงามครับตามฉบับของ เอส ที แล้วก็น้องเขาเสริมมานะครับด้านข้างของดัม นะครับด้านข้างของดัมนี่ก็จะเป็น เขาเรียก เลี่ยมนะครับใส่เลสมาตีกรอบมาด้านข้างทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา รวมไปถึงนะครับกันถังน้ำมันนะครับ แบบพับ เอส ที นะครับ ชุบโครเมียม ฝากันถังน้ำมัน นะครับไม่ใช่ฝาถังน้ำมันฝาครอบแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็เป็น ชุบโครเมียมมาสไตล์ เอส ที นะครับบังโคลนล้อนะครับตัวนี้ก็ สั่งติดมาเป็นแบบสแตนเลสนะครับตีมาเรียบร้อย นะครับก็สองร้อยสิบแรงม้านะครับเฟืองข้างเพลาข้างขนาดใหญ่ถึงสี่สิบหกมิลลิเมตร นะครับแล้วก็ยังสามารถรับน้ำหนักได้ถึงเจ็ดตันเจ็ด นะครับเฟืองท้ายอัตราทดก็อยู่ที่ หกจุดหนึ่งสี่สาม นะครับเป็นอัตราทดเฟืองท้าย นะครับ ดัมนะครับคันนี้เป็นรั้วแบบ หกเส้นแต่ที่พิเศษกว่าปกติก็คือสไตล์คล้ายๆกับรถสิบล้อนะครับฝาข้าง นะครับแบบเชื่อนตาย ลอนยาว นะครับ เอส ที Trailer Keeper นะครับฝาท้ายแบบตอนเดียว นะครับฝาท้ายแบบตอนเดียวตัวดัมตัวแม่นี่ก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง เมตรนะครับกว้างก็กว้างนอกอยู่ที่ สองจุดสามห้า นะครับก็สามารถบรรทุกที่ตัวแม่นะครับอยู่ประมาณ เก้า ตัน นะครับน้ำหนักสินค้ารวมรถถ้าเฉพาะตัวแม่ก็อยู่ที่ สิบห้า ตัน นะครับ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้า นะครับเดี๋ยวไปชมรอบรถกันเฉพาะตัวแม่ก่อนนะครับ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนี่เราก็มาส่งรถกันที่บ้านลูกค้าพอดีว่า เวลาค่อนข้างจำกัดนะครับรีวิวไม่ทันนะฮะเลยก็เลยต้องขออนุญาตเจ้าของรถมาที่นี่เลย นะครับด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันครับตกแต่งแล้วก็จะมี ด้านหลังที่คอก็ น้ำยาหล่อเย็นครับ ด้านข้างเหมือนกันอาจจะเลอะนิดนึง นะครับเส้นทางที่เรามาก็ฝนตกตลอดทาง นะครับถังน้ำมันขนาดใหญ่ครับถังน้ำมันไฮดรอลิก นะครับเพราะตัวนี้พ่วงมาสำหรับตัวลูกด้วย นะครับการถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบพับของ โอ เอส ที Trailer แล้วก็ ถังน้ำมันขนาดหนึ่งร้อยลิตร นะครับ ถ้าก้มดูใต้ท้องเนี่ยเราจะเห็นว่า นะครับจะมีถังลมเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเก็บถังลมไว้ใช้ที่ตัวลูกด้วยเหมือนกันตัวลูกก็มีแยกมาครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ ดูต้นท้ายกันนะครับฝาท้ายแบบตอนเดียว ไฟท้ายนะครับอันนี้น้องก็สั่งมาพิเศษนะฮะ เป็นแบบข้างละสี่ดวง นะครับเพราะปกติถ้าเป็นหกล้อนี่เขาจะให้ให้สร้างข้างสามดวงใช่ไหม <laughs> นะครับแล้วก็ลำโพง เค ดี เค ครับพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นแบบล็อกสองชั้น นะครับแบบเดียวกับสิบล้อเลยนะครับก็จะมีสายลมสายไฮดรอลิกนะครับต่างๆนะครับอ่า เอ ที Heller ตัวหางนะครับมาดูตัวหางกันบ้าง ตัวหางก็จะมี ตะกร้าผ้าใบแบบสเตนเลสนะครับ บันไดแบบสเตนเลสเช่นเดียวกัน นะครับซุ้มล้อสเตนเลส ส่วนความยาวของตัวลูกนะครับจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า เมตร นะครับปกติจะจดทะเบียนอยู่ประมาณยี่สิบสองตัน ดังนั้น ตัวแม่สิบห้า บวกลูกยี่สิบสองก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดตันนะครับคือน้ำหนักบรรทุกแต่พอมาบรรทุกเฉพาะ ปาล์มอย่างเดียวก็ราคาเฉพาะบรรทุกปาล์มอย่างเดียวก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตันต่อรอบ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญในการใช้งานของรถของ ทางลูกค้าด้วยนะครับอันนี้ตัวลูกยาวอยู่ที่ ห้าจุดเก้า เมตรนะครับ ความกว้างก็พอๆกับ ตัวแม่เหมือนกัน นะครับ ยังไงสนใจก็สอบถามกันมาได้ครับ ฟ้าบางฝุ่นนะครับทั้งตัวแม่ตัวลูกเรียบร้อย ครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ นะครับหรือว่าจะโทรมาที่สอบถามได้ที่ผมหนุ่ยรถใหญ่ครับอยู่สวนน้ำมันเซล ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สาม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ